เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะพูดถึงเรื่อง มะเร็งอารมณ์ ในทฤษฎีทางการแพทย์ ได้มีการพิสูจน์ชัดเจนว่า การที่เราโกรธเพียง1 ชั่วโมง จะต้องใช้เวลาบำบัดเยียวยา เลือดของเราถึง6 ชั่วโมง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เวลาที่เราโกรธนั้นเลือดจะ มีพิษออกมาเหมือนกับ เรา กินยาพิษเข้าไปเลยทีเดียว เช่นบางครั้งบางทีหน้าแดง เลือดก็จะ ปะทุออกมาเส้นเลือด จะทำให้เกิดพิษเกิด ภัยต่างๆขึ้นมาภายในร่างกายของเรา กว่าจะสงบสติอารมณ์ลงไปได้จะต้องใช้เวลานานพอสมควร ใช้เวลา ประมาณ6 ชั่วโมง แต่ถ้าเราโกรธ2 ชั่วโมงคิดดูก็แล้วกัน เราจะต้องใช้เวลา12 ชั่วโมง ถ้าโกรธ3 ชั่วโมง คุณโยมก็คิดไปเรื่อยๆก็แล้วกันบวกลบคูณหารไป สรุปแล้ว ก็คือว่า เราควรจะ นึกถึงโทษของความโกรธให้มากๆเพราะว่า มันจะทำให้เกิดมะเร็ง อารมณ์ในใจของเรานี่แหละ คือมะเร็ง ถ้าหากว่าเราโกรธมันก็เป็นมะเร็งแน่นอนเพราะมันทำให้เลือด มีพิษและร่างกายส่วนไหนก็ตามถ้าดูดเอาเลือดมีพิษไปเลี้ยง ส่วนนั้นก็จะมีเนื้องอกขึ้นมา เพราะฉะนั้น เนื้องอกในร่างกายของเรา บวกกับ เลือดที่เป็นพิษอันเกิดจากอารมณ์ร้ายอารมณ์โกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชัง อิจฉาริษยาพยาบาท อารมณ์เหล่านี้ประทุษร้ายตัวเองทั้งสิ้น เราคิดว่า เรา โกรธคนอื่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราประทุษร้ายตัวเอง คนอื่นเขาไม่รู้เรื่องกับเราหรอก ฉะนั้นถ้าอยากให้ใครเป็นโรคมะเร็ง ก็จงทำให้เขาโกรธ และถ้าเขาไม่โกรธ ก็แสดงว่าเขามีภูมิคุ้มกัน ที่เพียงพอ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านทั้งหลาย ได้ลองคิดดูว่าเราสมควรจะโกรธใครหรือไม่ ในเมื่อการโกรธแต่ละครั้งนั้นคือการ ก่อมะเร็ง ในร่างกายของเราเอง อันเริ่มต้นจากมะเร็งใจมะเร็งอารมณ์ เพราะฉะนั้น ขอให้เราทั้งหลายระมัดระวังอย่าโกรธอย่าเกลียดอย่าเครียดอย่าแค้นอย่าชิงชังใคร นานจนกระทั่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง อนุญาตให้โกรธได้แต่ว่าควรจะประมาณ1 นาที2 นาทีต้องจบแล้ว เพราะนั่นคือการประทุษร้ายตัวเอง ถ้าเราจบเร็วเท่าไหร่สติของเรามีมากขึ้นมากขึ้น เราก็สามารถที่จะ รักษาเยียวยาบำบัดตัวเองได้ด้วยตัวของเราเองขอเจริญพร